เพิ่นสิฮู้อยู่บ่พี่น้องว่าเฮาอยู่แบบใด กินข้าวกับเกงปลากระป๋องป๋องนะคะเนาะ มาเด้อพี่น้องนี่จากข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่เฮาใส่ช่องฟรีซไว้เนาะเฮาก็ไปอุ่นจ้ะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายบ่พี่น้องไปะไปกินนำกัน พี่น้องมาเด้อหลังจากออกกำลังกายมาแล้วมา มากินเกงปลากระป๋องนำกันจ้า พี่น้องบ่มีแนวกินจ้ะพี่น้อง เปิดปาก นี่ค่ะ ทูน่าปลากระป๋อง อันนี้ก็เป็นไข่ปลาเนาะค่ะเนาะ กินอาหารกระป๋องจ้ะทุกมื้อนี่นะ มาพี่น้องกินนำกันจ้า คนอยู่เมืองไทยเพิ่นสิฮู้อยู่บ่พี่น้องว่าเฮาอยู่แบบใด กินข้าวกับเกงปลากระป๋องป๋องหนึ่งค่ะพี่น้องใส่ผัก อืมแซ่บพี่น้อง ข้าวกับเบิดค่ะพี่น้องข้าวก็หมด ยังไม่ได้ไปซื้อเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียว แซ่บมาเด้อกินนำกันพี่น้อง อืมเกงปลากระป๋องจ้ะ พ่อใหญ่กินไปแล้ว ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศมีประโยชน์เด้อพี่น้อง มะเขือเทศลูกใหญ่ๆจ้ะ ฮ้อน อืม บ่นึกบ่ฝันเนาะพี่น้องว่าชีวิตตัวเองสิมาเป็นแบบนี้ อืมแซ่บ อืม มีใบแมงลักใส่คือสิคักเนาะพี่น้อง อืม อืม ข้าวก็ได้ ห่อใส่อัน พลาสติก อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง อันนี้ กินอันนี้แบบนี้อีหลีจ้ะพี่น้องบ่ได้ มันบ่อยาก มันบ่อยากอย่างอื่นพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนมักกินผักเนาะ ถ้าเราแกงแบบนี้เราก็จะได้กินผัก ผักกินได้ตลอดเวลาจ้ะพี่น้อง กินอย่างอื่นมันก็บ่อยากนะพี่น้อง อาหารฝรั่งกันนานๆ แกงปลากระป๋องใส่ปลาร้าสับ ปลาร้าสับนี่แหละพี่น้องมันง่าย เพราะว่าในปลาร้าสับเขามีครบทุกอย่างแล้วไงพี่น้องเครื่องมันน่ะเขาก็ตักใส่เลยค่ะเนาะ แล้วก็เติมเกลือนิดนึง หรือว่าผงนัว แค่นั้นจบจ้ะพี่น้อง แซ่บ สูตร สูตรนครพนม เพราะว่าปลาร้าสับเฮาน่ะเพิ่นมี เพิ่นมีหัวสิไคร้ใบขี้หูดอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นมีครบทุกอย่างอยู่แล้ว อืม กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง บ่มีหยังหลาย มะเขือเทศอร่อยมากเลยอ่ะ พี่น้องคือสิถามว่าโอ้ยอีนี่คือบ่ได้เฮ็ดหยังมากินข้าวอยู่แต่ในครัวจักสิไปไสพี่น้องกับครัวส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องชีวิตในบ้าน เพราะว่าข่อยบ่มีบ้านเนาะค่ะเนาะ ข่อยมีบ้านข่อยบ่ได้มีบ้านเป็นหลังจ้ะพี่น้องข่อยอยู่บ้านเช่าเด้อพี่น้อง ข่อยบ่ได้มีบ้านพี่น้องเอ้ยข่อยอยู่บ้านเช่า ข่อยบ่มีปัญญาซื้อดอกพี่น้อง เงินเดือนน้อยๆข่อยบ่มีปัญญาซื้อบ้านอยู่นี่หรอกพี่น้อง หาเช้ากินค่ำนี่ล่ะ อืม อืม ฮ้อน ไปย่างออกกำลังกายพูนออกไปอ้อมสนามบินไปทะเล สี่กิโลค่ะพี่น้อง ไปแล้วก็กลับ เพราะว่าจากบ้านไปสนามบินก็อ้อมไปทางนี้ก็แค่จากบ้านไปสนามบินนะแปดร้อยเมตรเนาะค่ะเนาะอืมเขาอ้อมไงพี่น้อง อ้อมออกไปทะเลทางฝั่งพุ่น วันหยุดจ้ะก็เลยมีเวลา พอเหตุงานเนาะกลางคืนบ่ค่อย ถ้าวันหยุดก็จะไปค่ะพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปตีฟุตบอล ไปของไผของมันจ้ะพี่น้องหน้าที่ใครหน้าที่มันเนาะสู้ไปพี่น้อง ชีวิตคนเฮาบ่มีหยังมากมายหรอกค่ะพี่น้อง กินแค่อิ่ม อืม กินแล้วก็นอน มื้อก็ไปทำงานอะ มื้อหนึ่งหยุดแป๊บเดียวพี่น้องมีหลายคนถามค่ะมาว่า เอื้อย มื้อใดเจ้าสิมาอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ให้คำตอบบ่ได้ค่ะพี่น้องอยู่ไปเรื่อยๆค่ะ อยู่ไปเนาะค่ะเนาะโอ้ยแซ่บหลายขอสดอีกจักคำโอ้ยโอเคแหละพี่น้อง อิ่มค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะเด้อพี่น้อง สู้จ้ะพี่น้อง เกิดมาแล้วต้องสู้ โอเคเนาะค่ะนะพี่น้องบ่ว่าอยู่ไสบ่ว่าอยู่ประเทศใดค่ะพี่น้อง ต้องทำมาหากินเนาะจ้ะเนาะโอเคละค่ะ พี่น้องไปแล้วจ้า